146 x 1 x 2 x 3เป็นรากที่แตกต่างกันของสมการนี้ อยากทราบว่า x 1บวก x 2บวก x 3มีค่าตรงกับข้อใด คำว่ารากก็คือคำตอบอะ
อันนี้ก็ x กำลัง 3 x กำลัง 3 ลบ 2x กำลัง 2 บวก 3x ลบ 6 เท่ากับ 0นะ นี่ก็ดึงตัวร่วม อันนี้ดึง x กำลัง 2ออกมาเป็น x กำลัง 2 นี่ก็เหลือเป็น x ลบ 2อันนี้ก็ดึง 3 ออกมาก็ 3 อันนี้ก็เหลือ x ลบ 2เหมือนกันเท่ากับ 0ต่อไปดึง x ลบ 2ออกมาอีก ก็ x ลบ 2อันนี้ก็เหลือเป็น x กำลัง 2บวก 3เท่ากับ 0เพราะนั้นคำตอบก็ได้เป็น x ลบ 2เท่ากับ 0อันหนึ่งแล้วก็ x กำลัง 2บวก 3ก็เท่ากับ 0 x อันนี้ก็เท่ากับ 2ส่วน x กำลัง 2อันนี้ก็เท่ากับลบ 3บวก 3ย้ายมาเป็นลบ 3 x ก็เท่ากับ บวกลบ square root ลบ 3อย่างนี้ เพราะนั้นรากที่แตกต่างกันของสมการ x 1 x 2 x 3มันก็ได้เป็น 2แล้วก็บวกลบ root 3แล้วก็ลบลบ root 3อย่างนี้ เพราะนั้น x 1บวก x 2บวก x 3 x 1บวก x 2บวก x 3เพราะนั้นไอ้2ตัวนี้ตรงข้ามกัน บวกกันยังไงก็ต้องได้ 0เพราะนั้นก็ตอบตัวเดียวคือ 2ก็เท่ากับ 2ตอบ